พระอัสสชิเนี่ยท่านไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าหรอก ท่านฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านได้ตรัสรู้ ท่านก็นำพระธรรมที่ท่านได้ตรัสรู้จากพระพุทธเจ้านั่นแหละมาบอก ถามว่าพระอัสสชิเนี่ยเวลามาบอกว่าเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตอาหะเตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน ว่าธรรมเราใดมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตเจ้ากล่าวถึงเหตุและความดับเหตุแห่งธรรมะเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ พอพระสารีบุตรฟังปุ๊บก็ได้ตรัสรู้ตามได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอย่างนี้เรียกว่าสาวกภาษิตหรือเรียกว่าพุทธภาษิตอย่างนี้เรียกว่าธรรมะเกิดจากพระโอษฐ์หรือเรียกว่าธรรมะเกิดจากพระสาวก คำพูดใดที่พระพุทธเจ้ารับรองคำพูดนั้นเรียกว่าธรรมะเกิดจากพระโอษฐ์ มาก็เลยยกตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนใครคนใดคนหนึ่งเป็นลูกเราเนี่ยเขาจะได้ ดี เอ็น เอ จากพ่อ สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ ดี เอ็น เอ ธรรมะ จากพระพุทธเจ้า